ในอดีตกาล พระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตทรงมีพระราชโอรสอยู่สองพระองค์ พระองค์แรกพระนามว่ามหิสากุมาร พระองค์รองพระนามว่าจันทกุมาร ต่อมาพระมเหสีก็ได้เสด็จสวรรคตตั้งแต่พระราชโอรสยังทรงพระเยาว์ พระเจ้าพรหมทัตจึงทรงมีพระมเหสีใหม่ และทรงโปรดปรานพระมเหสีใหม่เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานพระมเหสีพระองค์ใหม่ก็ได้ทรงมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ในไม่นาน ท่านพี่ดูโอรสของเราสิคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย <laughs> ใช่ น่าเอ็นดูจริงๆ น้องหญิงหากเจ้าปรารถนาสิ่งใดแก่โอรสสุริยกุมารก็ขอมาเถิด พี่จะให้เจ้าตามประสงค์ทุกประการ ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันขอราชสมบัติกรุงพาราณสีให้สุริยกุมารโอรสของเรานะเพคะ พระเจ้าพรหมทัตถึงจะทรงโปรดปรานพระมเหสีองค์ใหม่สักเพียงใด แต่ก็มิได้ทรงหลงลืมความเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเรียกพระโอรสของพระมเหสีองค์แรกทั้งสองพระองค์เพื่อที่จะบอกแผนการที่วางไว้ ลูกพ่อเจ้าสองคนจงเข้าป่าไป แสวงหาพระอาจารย์แล้วศึกษาหาความรู้วิทยาอาคมให้เชี่ยวชาญเถิด ในอนาคตเมื่อพวกเจ้าศึกษาวิทยาอาคมจนสำเร็จแล้วก็จงกลับมาแล้วกลับมาทวงราชสมบัติคืนเถิดลูก พระเจ้าพรหมทัตทรงรู้ดีว่าหากพระองค์อ้างความถูกต้องตามจารีตไม่ยอมทำตามคำขอของพระมเหสี โอรสทั้งสองพระองค์ก็จะตกอยู่ในอันตราย แผนการที่พระองค์วางไว้ย่อมเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้ว สุริยกุมาร พระโอรสของพระมเหสีองค์ใหม่ เมื่อเห็นเสด็จพี่ทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องรัดกุม ก็ได้เข้าไปไต่ถาม ท่านพี่ทั้งสองจะเสด็จไปไหนหรือพระเจ้าค่ะ เราจะเสด็จเข้าป่าไปศึกษาหาความรู้หาอาจารย์เพื่อเรียนวิทยาอาคม แล้วจึงได้เล่าเรื่องที่พระมเหสีองค์ใหม่คือแม่ของสุริยกุมารนั้นที่ขอสมบัติทั้งหมดของกรุงพาราณสีให้แก่สุริยกุมาร เมื่อสุริยกุมารได้ฟังดังนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่าท่านแม่ทำเช่นนี้ไม่ถูกต้องเลย ข้าน่ะขอไปอยู่ป่ากับท่านพี่ทั้งสองคนก็แล้วกัน ข้าไม่อยากทำผิดตามท่านแม่ของข้า และแล้วพระโอรสทั้งสามพระองค์ก็ออกเดินทางไปด้วยกัน เมื่อเดินทางไปได้จนได้ระยะทางไกลมากแล้ว ทั้งสามจึงแวะพักเพื่อเอาแรงก่อนที่จะเดินทางต่อไป เมื่อแวะพักกันแล้ว ผู้เป็นพี่ทั้งสองจึงแบ่งหน้าที่ให้สุริยกุมารซึ่งเป็นน้องคนเล็กสุดไปหาน้ำดื่มในสระใกล้ๆในบริเวณที่พวกเขาพักกัน และผู้เป็นพี่ทั้งสองก็จะช่วยกันสร้างที่พักสำหรับพักในคืนนี้ เมื่อตกลงกันได้ดังนั้น สุริยกุมารผู้เป็นน้องจึงเดินออกไปในบริเวณใกล้ๆ แล้วก็ได้ไปเจอสระน้ำ ว้าว เจอสระน้ำแล้ว ดีใจจัง เดินมาแป๊บเดียวก็เจอเลย อุ๊ย น้ำใสมาก ฮ่า เย็นชื่นใจจริงๆ ด้วยความไร้เดียงสา สุริยกุมารหารู้ไม่ว่าในสระน้ำแห่งนั้นมีผีเสื้อน้ำตนหนึ่งที่ดำรงชีวิตด้วยการกินเนื้อสัตว์และเนื้อคนเป็นอาหารอยู่ในสระน้ำแห่งนี้มาเป็นเวลาสิบสองปีแล้ว เนื่องจากผีเสื้อน้ำตนนี้เคยทำบาปเอาไว้ แล้วท้าวเวสสุวรรณก็ทรงมีพระกรุณาให้ผีเสื้อน้ำตนนี้ได้สำนึกบาปจึงมีเทวบัญชาบังคับผีเสื้อน้ำตนนี้ไม่ให้ออกไปจับสัตว์และคนนอกบริเวณสระน้ำนี้เป็นอันขาด และหากคนที่ลงมาในสระน้ำนี้ถ้าเป็นผู้มีเทวธรรมก็ห้ามทำอันตราย ให้ผีเสื้อน้ำตนนี้ตั้งใจศึกษาเทวธรรมจากผู้นั้นแล้วจึงจะพ้นเวร ในขณะนั้นเอง เมื่อสุริยกุมารกำลังจะตักน้ำในสระน้ำที่ผีเสื้อน้ำอาศัยอยู่นั้น เจ้าผีเสื้อน้ำก็โผล่ขึ้นมาและได้ถามคำถามกับสุริยกุมารว่า เจ้าเด็กน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าเทวธรรมคืออะไร สุริยกุมารเมื่อได้ยินคำถามดังนั้นจึงตอบผีเสื้อน้ำไปว่า เทวธรรมก็คือพระจันทร์กับพระอาทิตย์ไง เมื่อผีเสื้อน้ำได้ยินดังนั้นก็รู้ว่าไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง จึงตอบสุริยกุมารไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กน้อย อย่ามาโม้เลย ถึงข้าจะไม่รู้ว่าเทวธรรมคืออะไร แต่คำตอบของเจ้าข้าก็รู้ว่าผิดแน่ๆ ข้าจะขังเจ้าไว้ในน้ำแห่งนี้ ไว้เป็นอาหารของข้าในเวลาต่อไป เจ้าอย่าทำอะไรเราเลยนะ ปล่อยเราไปเถิด ช่วยด้วย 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 ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าเด็กน้อย ในเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าเทวธรรมคืออะไร เจ้าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นของข้า ดังนั้นเจ้าจะต้องเป็นอาหารของข้า ปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ปล่อยข้าไปเถิด หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อสุริยกุมารหายตัวไป แล้วพระโอรสผู้เป็นพี่ก็สั่งให้น้องรองไปตามหาสุริยกุมาร จันทรกุมารผู้เป็นพระโอรสคนรองนั้นเมื่อได้เดินตามหาสุริยกุมารก็มาถึงสระน้ำที่ผีเสื้อน้ำนั้นอาศัยอยู่เช่นกันเมื่อมาเจอสระน้ำก็ไม่ได้คิดอะไรจึงได้แวะดื่มน้ำหน้าสระน้ำแห่งนั้นทันใดนั้นเองเมื่อได้ยินเสียงคนลงมาในสระน้ำผีเสื้อน้ำก็โผล่ขึ้นมาจากสระแล้วจึงเรียกจันทรกุมารผู้กำลังดื่มน้ำอยู่นั้นเพื่อที่จะถามคำถามคำถามเดียวกันเจ้าเด็กน้อยจงตอบข้ามาสิว่าเทวธรรมคืออะไร จันทรกุมารเมื่อได้ยินคำถามจากผีเสื้อน้ำก็พิจารณากับตัวเองก่อนที่จะตอบผีเสื้อน้ำนั้นไปว่าเทวธรรมก็คือทิศทั้งสี่ไงเจ้าไม่รู้หรอกหรอทิศทั้งสี่เหรอเอแล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะให้เราตามหาทิศทั้งสี่ทำไมไม่ใช่แน่ๆข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกข้าจะจับเจ้าไว้เป็นอาหารอีกคนไม่นะไม่ปล่อยเราเจ้าผีเสื้อน้ำน่าเกลียดน่ากลัวปล่อยเราเดี๋ยวนี้ขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์ยังไงเจ้าก็ไม่รอดหรอก <laughs> ในเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าเทวธรรมคืออะไรเจ้าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นที่จะเป็นอาหารของข้าช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าด้วยและแล้วสุริยกุมารกับจันทรกุมารก็โดนผีเสื้อน้ำจับไปขังไว้เป็นอาหารในเวลานั้นเองมหิศาสกุมารผู้เป็นพี่ใหญ่เมื่อไม่เห็นน้องทั้งสองกลับมาก็จึงได้เดินทางออกตามหาในบริเวณใกล้ๆนั้นเอ๊ะรอยเท้าเด็กต้องเป็นน้องทั้งสองของเราแน่แต่ทำไมรอยเท้าจึงมีแค่รอยเท้าที่ลงไปในสระน้ำล่ะสระน้ำนี้ต้องมีอันตรายแน่ๆพ่อหนุ่มเจ้าเดินทางมาไกลไม่ไปดื่มน้ำอาบน้ำในสระให้สบายก่อนเล่าเสียงเสียงหนึ่งดังมาข้างหลังของมหิศาสกุมารเมื่อมหิศาสกุมารได้ยินเสียงนั้นจึงหันไปถามว่าเจ้าเป็นใครเจ้าจับน้องทั้งสองของเราไปใช่หรือไม่ใช่ข้าจับน้องของเจ้าไปเองข้าเป็นผีเสื้อน้ำจับคนกินได้ทุกคนเว้นเสียแต่คนผู้นั้นจะรู้ว่าเทวธรรมคืออะไรเมื่อมหิศาสกุมารได้ยินดังนั้นจึงพูดกับผีเสื้อน้ำนั้นไปว่าถ้าท่านอยากรู้ว่าเทวธรรมคืออะไรเราจะอธิบายให้ฟังแต่ต้องให้เราชำระร่างกายให้สะอาดซะก่อนแล้วท่านก็จัดที่นั่งให้เราสูงกว่าพื้นแล้วเจ้าจะต้องพนมมือฟังด้วยความเคารพได้ได้เลยข้ารอมานานวันนี้ข้าจะได้รู้สักทีว่าเทวธรรมคืออะไร หลังจากที่มหิศาสกุมารชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มาตอบคำถามของผีเสื้อน้ำว่า เทวธรรมคือผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันผ่องแผ้วประกอบด้วยหิริโอตปปะหิริคือความละอายต่อบาปละอายต่อการคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วโดยตนเองเป็นเหตุ โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อผลของบาปเช่นกลัวตกนรกกลัวโดนติฉินนินทาซึ่งผู้อื่นเป็นเหตุผีเสื้อน้ำนั้นเมื่อได้ยินดังนั้นก็เข้าใจในหลักธรรมและสัญญาว่าจะยึดเอาหลักเทวธรรมนี้ไว้ปฏิบัติ จากนั้นผีเสื้อน้ำก็ได้พูดกับมหิศาสกุมาร เอาละข้าอนุญาตให้ท่านดื่มและใช้น้ำในสระนี้ได้ตามใจชอบแต่น้องชายของท่านข้าจะคืนให้ท่านแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะข้าทนหิวมานานมากแล้วคราวนี้ข้าจะขอกินให้อิ่มสักมื้อหนึ่ง ถ้าเช่นนั้นข้าขอสุริยกุมารน้องคนเล็กของข้าคืนเถิดผีเสื้อน้ำเมื่อได้ยินคำตอบจากมหิศาสกุมารดังนั้นก็ถามมหิศาสกุมารว่าท่านบัณฑิตท่านรู้จักเทวธรรมแต่ทำไมท่านไม่ปฏิบัติตามหลักเทวธรรมท่านให้ข้าปล่อยน้องชายคนเล็กแล้วน้องชายคนโตของท่านล่ะที่มีอายุมากกว่าซึ่งถือว่ามีคุณธรรมสูงกว่าทำไมท่านถึงไม่ให้เกียรติต่อคุณธรรมนี้ที่ท่านเพิ่งบอกข้ามา มหิศาสกุมารเมื่อได้ยินผีเสื้อน้ำพูดดังนั้นจึงตอบกลับไปว่าสิ่งที่ข้าตัดสินใจและทำลงไปนี้คือเทวธรรมเพราะน้องคนเล็กไม่ได้เกิดร่วมมารดากับเราถ้าเราไม่ได้ตัวเขากลับไปย่อมมีคนครหาว่าเราสองพี่น้องรวมหัวกันฆ่าน้องคนเล็กเพื่อหวังราชสมบัติ เมื่อผีเสื้อน้ำได้ยินดังนั้นจึงปลาบปลื้มในคุณธรรมของมหิศาสกุมาร จึงกล่าวกับมหิศาสกุมารว่าน่ายกย่องสรรเสริญท่านจริงๆท่านเป็นผู้รู้และผู้ปฏิบัติเทวธรรมโดยแท้ดังนั้นเราจะคืนน้องทั้งสองให้แก่ท่าน ข้าขอบใจท่านมากที่ปล่อยน้องทั้งสองของข้าแต่ดูก่อนเถิดตัวท่านเกิดมากินเลือดกินเนื้อของผู้อื่นก็เพราะบาปที่สร้างไว้ในชาติปรางก่อนชาตินี้ท่านจงเลิกทำบาปเสียเถิด เมื่อได้พูดให้หลักธรรมแก่ผีเสื้อน้ำดังนั้นแล้วทั้งสามกุมารก็อาศัยอยู่ในป่ากับผีเสื้อน้ำตนนั้นจนวันหนึ่งมหิศาสกุมารสังเกตเห็นดาวนักขัตฤกษ์ที่มัวหมองก็ทราบว่าพระราชบิดาทรงสวรรคตแล้วมหิศาสกุมารจึงพาน้องชายทั้งสองเดินทางกลับไปยังเมือง พร้อมกับพาผีเสื้อน้ำไปด้วย เจ้าผีเสื้อน้ำ เราไม่อยากจะจัดหาที่อยู่และหาอาหารให้เจ้ากินแล้ว ต่อจากนี้ไปเจ้าจงใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์และจงทำความดี บำเพ็ญศีล เจริญภาวนาเถิด เจ้าจะได้พ้นบาปกรรมสักที และแล้วเมื่อมหิศาสกุมารและน้องทั้งสองคนกลับมาถึงพระนคร มหิศาสกุมารผู้เป็นราชโอรสพระองค์แรกก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ แล้วก็พระราชทานตำแหน่งมหาอุปราชให้แก่จันทรกุมาร และทรงแต่งตั้งสุริยกุมารเป็นเสนาบดี ผีเสื้อน้ำตนนั้นต่อมาได้เกิดเป็นพระภิกษุเจ้าสำอาง ส่วนสุริยกุมารต่อมาได้เป็นพระอานนท์ จันทรกุมารต่อมาได้เป็นพระสารีบุตร มหิศาสกุมารคืออดีตชาติของพระพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้สอนว่าคนดีผู้อดกลั้นไว้ซึ่งความชั่วประกอบด้วยหิริและโอตตัปปะตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันผ่องแผ้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมะของเทวดาที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ สุดท้ายแล้วพระโอรสทั้งสามพระองค์ก็รอดพ้นจากความตายเพราะมีหิริโอตตัปปะในใจนั่นเอง